วันนี้มาโก้ร้อยยิงไม่ต่ำกว่าหกสิบประตูวันนี้มาโก้ <laughs> กูรอเลยสัตว์ <laughs> ตีเหี้ยเรือ
ขนาดไม่ได้ลงแข่งพี่ตี๋ยังโดนรำ
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย นะ
ห้าล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กดไปดาวอะ กดไป กด
เออกูอยากมันกูอยากจะรู้ไง
เอาดาวมา มีเท่าไหร่กดมาให้หมด
กูอยากจะรู้ไงว่ามันร้อนขนาดไหนมันร้อนแล้วนะมันร้อนกันแล้วนะ
มีเท่า
ครับส่วนทาง
มันร้อนกันแล้วนะ
เนี่ยนะครับก็
มันร้อนกันจัดแล้วนะ มาเลย พร้อมแล้วเกมคีย์บอร์ดวันนี้ มาโก้ร้อย คิวไม่ ต่ำ เอาให้ไม่เอา ยิงไม่ต่ำ กว่า วันนี้มาโก้ร้อยยิงไม่ต่ำกว่าหกสิบประตูวันนี้มาโก้ <laughs> กูรอเลยสัตว์ <laughs> กูเอาละ <laughs> ตีเหี้ยเรือ
กวางขาวอยู่กลางเขาเดินไปกลางเขากวางขาวเดินมา
ขอบคุณครับภูลเบศครับ ขอบคุณมากครับซ้ำมาครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่ายืนครับแล้วรวยนะครับขอบคุณมากครับแล้วตีแล้วแล้วตีเราอยู่กันเป็นนานครับน้องชายขอบคุณมากครับแล้วผม <laughs> พี่ตีอย่าแหลมพี่ตี <laughs> ไอ้เหี้ยตีแหลมอีกแล้วนะบัว มึงดูมาด่าพี่ดิสัตว์ มึงดูมาด่าพี่ดิ เฮีย ดูมาด่ากูดิ ให้ด่าพี่ตีกูใส่แบบจริงน้องมึงใส่มาเลยไอ้สัตว์ ถูกต้องในนี้ต้องเกิดสงคราม ในช่องแชทต้องเกิดสงคราม ไอ้สัตว์ วันนี้ดอทมุนเตะกูผิดตรงไหน ไอ้เหี้ย มาโก้เอ็งปลดโซ่ที่มันล่ามตัวเองไว้ มาโก้เป็นหมาเหรอ ใครเป็นล่ามมันวะ น้องมันไม่ได้เฮียอะไรนะแต่พวกแชทที่แม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยสัตว์มันเหมือนไม่มีเฮียอะไรทำอะไอ้เฮีย ไอ้สัตว์ มันเหมือนไม่มีอะไรทำกันอะ ไอ้เฮีย เออ เออไอ้เฮียปลดทรงปลดโซ่ไอ้เฮียที่ดูการ์ตูนเยอะอะเนี่ยไอ้สัตว์ ถ้าพี่ตียังเต้นกวางขาวอยู่เวทมาโก้ไม่ได้เกิดก็เหี้ย เอาเลยโอ้ยใส่แว่นเลย ไม่ได้พิมพ์ไม่ได้มันทะลึ่งไหม ทะลึ่งไหม จะจะพิมพ์ว่ารู้นะว่าแอบยิ้มว่าแอบหัวเราะอยู่ในร่องตูด ไอตีก่ออาเฉินดังอีกเหรอครับทำทรงเป็นพี่น้องตระกูลมังกรสภาพเลยเกาะลุงแม็ก ใช่ครับน้องพี่บอกใช่ครับน้อง ไม่บอกพี่สิ อาเชิญอาเชิญ อาเชิญไอตีอาเชิญ ตาไหลเลยสัตว์ เฮีย
ไอ้พวกแซนี่มันเป็นคนหรือสิ่วแซจังเลย
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย ฮะ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
กดไปดาวอะ กดไป
มันไม่ได้ทำครับโดนรัฐศาสตร์
ห้า
เอาดาวมา
ผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากขวัญยืนครับร่ำรวยธนาคารคุณมากครับแล้วผม
มีเท่าไหร่กดมาให้หมด มีเท่า
ตอบพี่ดิน้อง
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
สนุกว่ะไอสัตว์ สนุกว่ะ เอ้ยขอให้น้องไดไดไดยีครับมีความสุขกับเจริญนะครับคิดสิ่งใดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับร่ำรวยนะฮะมีความสุขมากนะครับแล้วผม ผมแฟนใคร เจ เค นะครับ แต่หลังเลื้อนไปเลยเลิกดู ไหนวะ ไหนวะ
บ้านพี่อยู่ไกลจากแม่ฟ้าหลวงไหมครับเจ๊ผมเรียนอยู่ที่นั้น
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย ฮะ กดไปดาวอะ
ใช่หรอ
กดไป กด เอาดาวมา มีเท่าไหร่กดมาให้หมด มีเท่าไหร่
พันซับเต้นกวางเขาโอ้ยซับกันมาก่อนเถอะโอ้ย พิมพ์แต่ไม่ซับ แม่ ถึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกัน กูบอกเลยถ้าพี่ตีคนดีเสียเชียงรายกูแก้ผ้าเต้นเต่างอยเมื่อไหร่ไอ้มาโก้ไม่ได้เกิด โอเค นักเรียน วันนี้เรา จะมา เรียน วิชา ภา ไหนวะ ภาษาไทย เต้นเต่างอยสั่งให้กูไปเต้นเต่างอย ขอบคุณน้องสมเด็จครับห้าสิบดาวครับเจริญสุขเจริญสุขครับพี่สมเด็จครับอายุมากขันยืนครับรับรวยพันละฮะขอบคุณมากครับแล้วผม
อันนี้ฮาจัดเต่างอย
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย ฮะ กดไปดาวอะ กดไป กด เอาดาวมา มีเท่าไหร่กดมาให้หมด มีเท่าไหร่
มันตลกอะวันเนี้ยวันนี้แชทมันตลกอะพี่นั่งกินข้าวอยู่พี่นั่งหัวเราะอะไอสัตว์ วันนี้พี่นั่งกินข้าวอยู่หัวเราะอะ เออ เออ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ทรงทรงปกป้องพี่มึงนะไอสัตว์ทรงปกป้องกูนะแต่ให้ไปต่อยไง <laughs> ตัวเองไม่กล้าต่อยเหี้ย ใครด่าพี่ตีกูวะมึงต่อยมึงต่อยกับพี่จุกไหมไอสัตว์ มึงต่อยกับพี่จุกไหมไอสัตว์ตัวเองไม่ต่อยนะให้จุกมาต่อยแทน ชอบพี่ก็เล่นกับมันไม่ได้ขำคือในเนี้ยพี่มั่นใจเลยไม่มีใครขำไม่มีใครติดจริงจังสักคนในแชทเนี้ย กูบอกเลยใครติดจริงจังอ่ะแพ้ แชทอันเนี้ยนะใครติดจริงจังใครติดไปซีเรียสอ่ะแพ้ มีแต่ปั่นทั้งนั้นไอ้เหี้ย จริง แพ้มึงแพ้มึงอยู่ไม่ได้ พี่ครับมีไก่มือสองขายไหมไก่มือสองคือเหี้ยเหรอ เออ พี่ชอบเลยพี่ชอบแบบไม่ได้คิดอะไรอ่ะด่ามาเหอะไอสัตว์ พี่ตีมีวันไหนที่พี่มาสายไหมอะครับไม่มีเลยครับน้องพี่มาสองทุ่มทุกวัน วันนี้ก็มาสองทุ่ม ย้อนดูได้เลย สองทุ่มไหมนี่ครับปาปัว เต่างอยต้องมาแล้วล่ะ แต่เต่างอยมาไหมไม่รู้แต่รู้น้องฟิล์มมาแล้วล่ะ หนึ่งพันดาว ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณจากใจจริงครับไม่เต้นครับไว้ไว้ไว้พัน sub เดี๋ยวว่ากัน เพราะว่า stream ไม่ sub ดูไงจะทำอะไรก็ได้
เต่างอยต้องมาแล้วละ
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย
ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ
นะ
เอง
ห้า
กดไปดาวอะ
เชื่อไหม มันมีคนส่งเป็นหมื่นดาวอ่ะเพื่อให้พี่เต้นอ่ะพี่ยังไม่เต้นเลยน้องเลิฟ
กดไป กด เอาดาวมา
น้องเลิฟของพี่เองฟังนะ
มีเท่าไหร่กดมาให้หมด
พี่ไม่เต้นพี่เต้นไม่เป็น
มีเท่าไหร่
ขอให้น้องฟิล์มมีความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดสิ่งใดขอสมปรารถนานะครับร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่มีมารผจญอุปสรรคใดๆเข้ามาก้าวก่ายในชีวิตนะครับเป็นที่รักครอบครัวเป็นที่รักคนส่งอะไรมาคืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่านะครับขอบคุณมากครับแล้วแล้วผมน้องเลิฟ น้องชายขอบคุณน้องนันทิพัฒน์ครับ
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
sub มาด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เจริญสุขเจริญสุขครับอายุมั่นขวัญยืนนะครับร่ำรวยเงินทองนะฮะขอบคุณมากครับแล้วแล้วผม มันมาอะไรมันบิดอะไร คนมันเต้นไม่เป็นมันจะไปให้เต้นได้ยังไงมันไม่ได้บิดมันเต้นไม่เป็น วันนี้แมคโคร เออ คนมันจะอ่านเป็นมาโก้ไว้ถ้ามันจะดูเป็นเผินนะแต่จริงๆแล้วมันคือแมคโครมันคือห้างสรรพสินค้าแมคโครอ่ะสีแดงๆอ่ะขาวๆอ่ะพี่จะบอกว่า วันนี้แมคโคร <laughs> มาวิสตาร์บอยถ้าทำตัวให้มีประโยชน์ไม่ได้ก็สงสารพ่อแม่บ้างถ้าเขารู้ว่ามึงโตมาแล้วทำตัวส้นตีนแบบนี้ <laughs> เขาคงจะเอาขี้เถ้ายัดปากมึงตั้งแต่เด็ก โคตรแรง ไอ้ ด่าโคตรแรงไอ้สัตว์ ด่าโคตรแรง ไอ้เหี้ยด่าโคตรแรงอ่ะ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยด่าโคตรแรงอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมาวินมันสไอ้เหี้ยมันสำนึกผิดไม่ทันอะไรไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูเหอะมันสำนึกไม่ทันแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
นะครับกลับมาแล้วนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะที่ให้ท่านเนี่ยต้องรอกันนานนะสำหรับการแข่งขันกันในคู่ที่สองนะครับเนื่องจากเมื่อกี้เนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์อะไรนิดหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยห้องการแข่งขันเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะครับทุกท่านนะครับสำหรับการแข่งขันกันในคู่ของ ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า ครับต้องมาเจอกับ เดียกอสแฟร์นะฮะอย่างที่บอกไปครับ
วันนี้ตีไม่ได้สักคิวเพราะไม่มีชื่อในรายการ
ตารางเนี่ยต้องมาเจอกับ โซนท้ายตารางอย่างทาง ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า เนี่ยซึ่งโอ้โหก็ผมเนี่ยเรียกว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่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  แต่
ฝั่งเดียกอสเนี่ยก็มาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับชนะเนี่ย ต่อเนื่องเลยนะครับห้าครั้งด้วยการแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งครั้งแล้วก็เสมออีกหนึ่งครั้งนะสำหรับทีมเดียกอสนะครับส่วนทาง ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า เนี่ยนะครับยังไม่เคยชนะใครเลยนะครับเราก็แพ้ไปถึงหกครั้งนะครับเราก็มีไปเสมอมาหนึ่งครั้งเท่านั้นกับทาง Over by Overshop เค เค นะครับซึ่ง map เนี่ยนะครับก็เคยหยิบกันไปคนละสี่แผนที่นะครับเท่ากันเลยนะครับแต่แตกต่างกันนิดนึงนะครับตรงที่ว่าเดียกอสอันแฟร์เนี่ยเคยไปเล่นในส่วนของแผนที่เวเบอร์ซี่คาเนลมาแล้วนะครับแต่ ทาง ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า เนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยเล่นนะในเวเบอร์ซี่คาเนล ไปเล่นใน
ด่ากู
map แซนเดสมานะครับที่เหลือเนี่ยคือ
ด่ากูว่าอะไรนะ ด่ากูว่าวันนี้ตีไม่ได้คิวเพราะไม่มีชื่อในรายการ
เท่ากันเลยส่วนทางแบบโอซิสเนี่ยน่าจะ แล้วนะครับ
แต่แกงกูแข่งนะ
คู่นี้รอดูในอินเกมนะครับว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับคู่นี้
อืม เดี๋ยวสังเกตได้เลยว่าทางด้านของแซนดี้ชอว์พี่โบ
ครับผม
แกชนะมันถึง ด้วยกันนะฮะต้องรอดูว่าในวันนี้เนี่ยที่ทำการแข่งขันครับ เป็นอย่างไรจะได้แข่งในแบบไหนเนี่ยคือเนี่ยทั้งคู่ยังไม่เคยทำการแข่งขัน
มีเท่าไหร่ส่งมาให้หมดเลย
ขนาดไม่ได้ลงแข่งพี่ตี๋ยังโดนรำห้าล้าน
ต้องรอดูว่า ในเรื่องของแฟร์
กดไปดาวอะ
ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
กดไป กด
เออกูอยากมันกูอยากจะรู้ไง
เอาดาวมา มีเท่าไหร่กดมาให้หมด
กูอยากจะรู้ไงว่ามันร้อนขนาดไหนมันร้อนแล้วนะ
มีเท่า
นะครับมีอยู่สิบแต้ม
มันร้อนกันแล้วนะ
อีกส่วนทางดี
มันร้อนกันแล้วนะ
ดับเบิลยู ทีเนี่ยนะครับก็อยู่
มันร้อนกันจัดแล้วนะ
ท้ายตารางเลยนะครับในอันดับที่สิบห้านะครับมีอยู่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับสำหรับ ทาง ดี ดับเบิลยู ทีในซีซั่นนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยการแข่งขัน
มันมาเพราะเป็นสปอนเปล่าวะน้องตี
ท้ายกันทุกท่านนะสำหรับ แบบสองของวันนี้นะครับยังไงขอเชิญท่านเนี่ยไปรับชมดูการเปิดตัวแล้วเดี๋ยว รอเจอพร้อมกันในอินเกมได้เลยครับ
และได้มี แล้วทีม น้องได้มีใครเชิญ <laughs> เอาแต่กูรอพิมพ์อยู่เนี่ยกูรออยู่เนี่ย ดู สนุกว่ะ มาบอกว่าเองจะยอกย้อนทำไมวะเองยังเด็กดูดิมันไม่มีอะไรเถียงพี่แล้ว มันไม่มีอะไรเถียงพี่แล้วว่า เออ ไม่มีอะไรเถียงพี่แล้วว่าโอ้ไม่หนุกเลย มาดูกันดีกว่าครับมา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 
ครับนี่ฮะโพลิสพาร์เมนต์ครับโดนแบนออกไปก่อนครับจากทางเดียกอนครับ
มาดูดีกว่ามามามาพอละเราเราขำพอแล้วน้ำตาไหลเลย
นี้ไม่ได้เล่นสักเท่าไหร่แล้วอย่างที่บอกไปครับวิปซี่คาเนลครับก็โดนแบนต่อเนื่องจากทาง ดี ดับเบิลยู Under สิบเก้า เช่นกันครับ
ใช่ครับ
อืม
ว่า เก็บนี้แล้วแหละต้องรอดูว่าจะเป็นแบบอะไรครับผู้ชมทางด้านของเกมพรุ่งนี้นั่นเองนะฮะ และทางด้านของดูไว้เก้าจะแบน
เถียงได้ทั้งวันน่ะ
เคส
พี่บอกเลยเถียงได้ทั้งวันนะแบบเนี้ย
โอ้แล้วโดนแบนเป็นซันนี่ชอใช่ครับ ถ้ากับเหลือทางของเคสแล้วก็
เรามารอดูครับว่าทางฝั่ง
แค่สอง
ของอ่าเดียกอสกับทางดูไว้เนี่ยอันดับสิบเก้าเนี่ย ใครจะอยู่หรือใครจะไปในค่ำคืนนี้ฮะแล้วได้พิงเคสอีกแล้วอะไรอ่ะ เฮ้ย พิงเคสจะพิงเคสทั้งวันไม่ได้นะ จะพิงเคสทั้งวันไม่ได้นะ เออ จะพิงเคสทั้งวันไม่ได้นะฮะเอาละมารอดูว่าวันนี้ว่ามาโก้ ร้อยนะฮะของทางดอร์ทมุนด์บูรุเซียดอร์ทมุนด์นั้นจะยิงกี่ประตูในค่ำคืนนี้ฮะ บุนเดสลีกาเยอรมันนะอย่าลืมไปเชียร์นะครับผมตีสองโอเคไหม เพราะว่าไฟฟ้ามันช็อตดีหัวเราะ เบียดมัน จริงแล้วน้องกายมันดูตลกนะเว้ยจริงเนาะ มันตลกอ่ะมันฮามันฮาตรงนี้ว่าแบบ คือเรามีข้อถกเถียงกับเขาหมดอ่ะแต่พอเขาเถียงไม่ได้เขาเบี่ยงประเด็นอ่ะมันตลกอ่ะมันหัวเราะอ่ะมันแบบ มันฮาไอ้พวกน้องๆพวกเนี้ยแม่งฮาจริงเว้ยเวลามันเถียงมันมันเหมือนแบบสู้ไม่ได้ อะทำไมอ่ะก็เบื่อไอ้จุกอ่ะอะทำไมอ่ะแล้วแล้วยังไงอ่ะก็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 อย่ายอกย้อนดิเออ ก็ก็ก็ไม่ไม่ก็แข่งก็แข่งก็อย่ายอกย้อนดิ เออ อย่ายอกย้อนได้ไหมล่ะ เออ แล้วทำไมต้องมาแซะกันล่ะเอ้ากูอยู่กูเฉยๆนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เรามารอลุ้นกันนะว่า ว่า ว่า ว่าวันนี้ดูไว้ The Legend Under สิบเอ้ย ดูไว้ Under สิบเก้าเนี่ยสามารถชนะทางฝั่งเดียกอสหรือว่าเสมอหรือว่าแพ้ต้องรอลุ้นกันนะอีกสักครู่เดียว ใครได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะกดหัวใจรัวๆนะครับผมแล้วกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ เออ มันมันพิมพ์ให้แบบวันน้องๆครับช่วย ช่วยเลิกทะเลาะกันได้หรือยังครับถือว่าพี่ขอไม่มีหรอกมันไม่หยุดไอ้พวกนี้มันไม่หยุดเองก็รู้ มันหนักจัด กูก็เลยต้องลงไปเล่นด้วยสงครามเนี้ยไอ้สัตว์มาดิไม่อยากเถียงเฮียอะไรล่ะ ไอ้เฮีย <laughs> มาดูไว้เชียร์ดูไว้พิมพ์หัวใจพิมพ์ดู ดี ดับเบิลยู แล้วหัวใจสีขาวเชียร์ดีกอสพิมพ์ ดี จี หัวใจสีขาวเช่นเดียวกัน นะครับผมไม่มีแบ่งแยกครับไม่มีแบ่งแยกหัวใจสีขาวรัวๆเลย เซนติครับผมควรลงเดิมพันมาโก้ร้อยหรือมาโก้อูดิซี่ครับ มาโก้ร้อยดีกว่ามีโอกาสทำประตูมากกว่า เออ เออ มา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 ดูดูไว้ ดี ดับเบิลยู เดียก้อนครับมานะหัวใจสีขาวมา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  เชียร์หมดครับอย่างที่พี่บอกว่า พี่รักทุกทีม พี่รักทุกทีม แต่พี่เข้าใจนะคนที่มาพิมพ์อะไรแบบเนี้ยพี่เข้าใจเพราะว่า ตอนเนี้ย มันไม่มีอะไรจะด่ากันแล้วไง มันไม่มีอะไรจะด่ากันแล้วมันไม่มีอะไรจะมาด่า เจ เค แล้วไง มันมันมี J เพราะ เจ เค มันทำผลงานดีไง ถ้ามันทำผลงานไม่ดีนะมันแซะทั้งวัน มันแซะทั้งวันอยู่แล้วถ้า เจ เค อยู่ใต้อยู่อยู่ท้ายตารางอะอะแบบไม่มีวันขึ้นอะเองคิดดูช่องแชทจะด่าอะไรบ้างมันก็จะแซะ เจ เค ละว่ามึงก็ได้แค่ท้ายตารางอ้าววันนี้มาดูครับกิจกรรมแจกแต้มกันแล้ว เจ เค โดนลำอีกแล้วแล้วก็ด่า เจ เค ด้วยนะแต่นี่ เจ เค มันทำดีไงมันเลยไม่มีเรื่องมาด่า มันเลยเหงา พอมันไม่มีเรื่องมาด่าไม่มีเรื่องมาเปรียบเทียบมันขิงเขาไม่ได้มันด่าเขาไม่ได้มันก็เลยเอาเรื่องพวกนี้เอาไอ้น้องสองคนที่ไม่เคยมาไม่มีส่วนร่วมเกี่ยวกับ สงครามอะไรเลยคือเวทกับมาโก้มามาด่ามาขิงกัน เออแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรทำ ไม่อย่างนั้นแหละ มันด่า เจ เค ไม่ได้ไง ถ้ามันด่าได้มันใส่ไปแล้ว โอ้โห ไอเด็กพวกนี้นะมันเพิ่งเป็นแฟนคลับด้วยซ้ำตอนที่พี่แข่งกันตั้งแต่ซีซั่นแรกนะ ไอ้เฮียหนักกว่านี้อีก ไอ้สัตว์ มันดูไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเนี่ยพับไปพับจอไปเอาอีกแล้วดูดิ เนี่ยดูดิ ผมรักพี่ตีมากกว่าลุงแม็กจริงครับน้องเลียวโนเลีย